สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Choetech ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C Gen สอง to NVMe M.2 SSD Enclosure นะฮะ ชื่อยาวๆแบบนี้ครับ เรียกง่ายๆคือว่าตัวแปลง M.2 SSD เนี่ย เป็น External SSD นะครับ External Hard Disk นั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะ แปดร้อยเก้าร้อย เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โดยที่จะเป็น ยู เอส บี Type C และความเร็วที่เขาทำได้นะครับ ด้านหลังจะเขียนสเปคไว้ที่ สิบ Gigabit per sec นะครับ หรือเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสักพันกว่าๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ per sec ต่อวินาทีตามทฤษฎีนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยจุกยางแบบนี้นะครับ นี่ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเพียงแค่ใบรับประกันนะฮะ แล้วก็คู่มือต่างๆ ซึ่งจะไม่มีตัวของสาย ยู เอส บี Type C หรืออะไรแถมมาเลยที่เป็นสายเคเบิลนะครับ มีแค่นี้ต้องซื้อเพิ่มนะ วิธีการใช้งานนะครับ เพียงเราซื้อตัว M.2 SSD มาเพิ่มนะครับ ถามว่าซื้อแบบไหนดีพี่ อย่างตัวซ้ายมือผมเนี่ยคือ Samsung เก้าเจ็ดศูนย์ Evo Plus นะครับ ตัวท็อปเนี่ย ตัวนี้เนี่ย speed ในการทำได้นะครับ ถึงประมาณ สามพัน กว่าเมกเลยนะครับ read write คือสูงมาก read สามพัน กว่า write สองพัน กว่า อันเนี้ยแพงเกินนะครับ ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ เพราะมันเกินความจำเป็น อย่างตัวนี้ Western นะครับ เอส เอ็น ห้าร้อยห้าสิบ ครับ ตัวนี้เนี่ยตัว read นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย จริงๆก็เกินไปแหละ แต่ราคาค่อนข้างย่อมเยาวกว่าเยอะมากๆนะครับ เรียกว่าตัวนี้ตัวตัวที่สองตัวเนี่ยซื้อ Samsung ได้ตัวเดียวเลยนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ สองสองแปดศูนย์ ใช้งานได้นะครับไซส์เต็ม ขนาดแพ็กเกจของ Choetech ตัวนี้ค่อนข้างกระทัดรัดดีครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีรูระบายอากาศด้วยนะ ทั้งสองฝั่ง และด้านหลังนะครับจะเป็นช่องสำหรับการล็อก เมื่อเราปลดล็อกนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้ครับใส่ได้นะครับตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับถึงไซส์ใหญ่ที่เป็น สองสองแปดศูนย์ ใส่ได้หมด ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เล็บจิกๆมันมาก็ได้ครับ ฟึบแบบนี้ก็จะสามารถล็อกอยู่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องแกะอะไรเพิ่มเติมเลย เออ ง่ายดี หลังจากนั้นนะครับก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ แน่น ปลดล็อก ล็อก อ่า
มาดูผลทดสอบในการใช้งานจริงมั้งครับกับ ASUS Studio Pro Art นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเร็วมากๆนะครับ ซี พี ยู เป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช แล้วนะครับ ดังนั้นไม่น่ามีปัญหาเรื่องคอขวดทั้งหมด speed read ที่ทำได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ความร้อนเบื้องต้นที่ผมวัดได้จากเคสภายนอกนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศา ซึ่งเราต้องบอกเลยครับว่าจากผลทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี A to C นะครับ หรือ C to C เนี่ย ได้ความเร็วที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ write เนี่ยได้ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน โดยประมาณ ก็ถือว่าใช้งานได้นะ เพราะตามทฤษฎีเนี่ยเร็วสุดที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นความเร็วตรงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจครับ ซึ่งนี่ก็คือข้อจำกัดหนึ่งนะครับ ที่ Choetech M.2 Adapter ตัวนี้ไม่ได้มี Heat Sink Heat Pipe หรือ Thermal Gel ใดๆนะครับ ที่จะมาคอยแปะช่วยกับตัวของ M.2 ที่ช่วยระบายความร้อนได้เลย ดังนั้นผมว่านะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานยาวๆเท่าไหร่นะครับ แต่การใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับก็ไฟล์สัก สามสิบ กิก ห้าสิบ กิกต่อครั้งเนี่ย ผมว่ายังโอเคอยู่
และแน่นอนว่าต้องมีคนถามอีกว่าเมื่อเทียบกับตัวของ external SSD ที่มีขายในตลาดล่ะ อย่างตัวนี้นะครับคือ Transcend นะครับ ซึ่งผมใช้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเคลมนะตัวนี้นะครับ read ไม่ขึ้นนะ ก็ขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ตัวเนี้ยดูแล้ว body จะมีความสวยงามกว่านะครับ คือดูแข็งแรงนะครับ เพราะมันเป็นชิ้นหล่อชิ้นเดียวเลยนะครับ ปิดฝาท้ายแค่นั้นดูดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะดูแบบก้องแก้งกว่านะ แต่ข้อดีคือเราสามารถเปลี่ยนไส้ในครับ ตัว SSD เนี่ยได้ตามความต้องการเลย ใครชอบ ดับเบิลยู ดี ไปซื้อ ดับเบิลยู ดี มาใส่ครับ ใครไว้ใจ Samsung ตัวท็อปนะครับ Evo Plus ก็ไปซื้อ Evo Plus มาใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือข้อดีที่เปลี่ยนไส้ในได้ อย่างผมต่อไปนะฮะ ก็คงจะใช้ตัวนี้แทนเป็นหลักแล้วนะครับ ตัวนี้เคลมแล้วเดี๋ยวก็คงขายทิ้งไป ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ ใครที่สนใจการเอา M.2 SSD นะครับมาทำเป็น external hard disk นะครับ speed แน่นอนว่าไม่ต้องซื้อ SSD ที่มีความเร็วเกินมากๆนะครับ เอา speed read speed write สักพันกว่าๆถ้าหาได้นะก็เพียงพอแล้วครับ มากกว่านี้มันเกินความจำเป็นนะครับ ก็ราคาเนี่ยเพียงแค่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย บาทเท่านั้นกับตัวนี้ ข้อจำกัดจริงๆก็คือตัวสายเคเบิลต่างๆ ไม่มีแถมมาเลยต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้ลองหายี่ห้อดีๆหน่อยแล้วกัน จะได้ได้ speed ที่เต็มที่นะครับ ใครสนใจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ การสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับผมพัฒน์ที่พัฒน์รีวิวนะฮะ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย